TikTok ยอมแล้วนะครับผมให้สามารถดึงลูกค้าจาก TikTok ไปปิดการขายนอกแพลตฟอร์มได้นะครับผมซึ่งการดึงคนออกนอกแพลตฟอร์ม TikTok ให้ไปซื้อของที่แพลตฟอร์มอื่นนั้นเนี่ยเรารู้กันมาตลอดนะครับว่ามันเป็นการผิดกฎ TikTok ใช่ไหมครับไม่ว่าจะดึงคนไปปิดการขายในบ้านเขียวบ้านฟ้า หรือว่าบ้านส้มก็ตามนะครับผมแต่ตอนนี้ครับ TikTok เปิดฟีเจอร์ใหม่นะครับเป็นการยิง ad แบบใหม่นะครับที่ถูกต้องตามกฎ TikTok แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถดึงลูกค้าจาก TikTok นะครับไปปิดการขายที่บ้านสีฟ้าหรือว่าบ้านสีเขียวได้ โดยไม่ผิดกฎ TikTok ใดๆนะครับผมและข่าวดีนะครับไอการยิง ad แบบนี้น้อยคนนะครับที่จะรู้วิธีทำซึ่งโค้ชบีนะครับบอกเลยว่าโค้ชบีจะเปิดสอนวิธีการยิง ad ดึงคนให้ไปปิดการขายที่บ้านฟ้าได้แบบฟรีๆนะครับผมซึ่งโค้ชบีจะไลฟ์สดนะครับสอนฟรีๆเลยนะครับผมที่ Facebook กลุ่มปิดนะครับผมในวันพฤหัสที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าการสอนฟรีในครั้งนี้เนี่ยรับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับผมและถ้าเกิดใครสนใจจริงๆนะครับว่าอยากจะยิง ad ดึงคนจาก TikTok นะครับไปปิดการขายบนแอปฟ้าหรือว่าแอปเขียวนะครับผมคุณสามารถมาเรียนกับโค้ชบีได้นะครับโดยให้คุณนะครับทักมาลงทะเบียนก่อนนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกคนที่สนใจแล้วจะได้เข้าเรียนนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าโค้ชบีรับจำนวนจำกัด แล้วคุณจะรู้เลยนะครับว่าการที่พาคนออกไปซื้อของที่นอกแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยมันมีข้อดีต่างๆ มากมายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาคุณปิดการขายได้นอกแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเขียวหรือบ้านฟ้าเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเสียค่าธรรมเนียมการขายให้กับ TikTok อย่างที่เราขายของแบบระบบตะกร้าในปัจจุบัน อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าสนใจนะครับทักแชทเข้ามาลงทะเบียนกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผมแต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok แล้วอยากที่จะเรียนฟรีนะครับผมให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับผมสังเกตนะครับว่าหน้าเพจโค้ชบีนะครับจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า ซึ่งได้รับการ Verify จาก Facebook แล้วนะครับว่าเป็นเพจจริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วทักแชทเข้าไปสอบถามเรื่องรายละเอียดคอร์สเรียนฟรีอันนี้กับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์